สำหรับ Toyota Camry ในประเทศไทยนั้นเปิดตัวมาก็ประมาณเดือนตุลาคมปี 2018 ก็ 3 ปีพอดีเป๊ะเลย แต่ทีนี้ตลาด D-segment ก็แน่นอนว่าหดตัวลงไปอย่างเรื่อยๆ จากการมาของ crossover แต่ Toyota ไม่ยอมแพ้ครับ Accord ปรับอุปกรณ์แข่งใช่ไหม Toyota ก็ปรับมั่งสิครับ อยากรู้ว่าปรับตรงไหนไปชมได้เลยครับ สำหรับหน้าตาภายนอกนั้นใครที่หวังว่าเวอร์ชันสปอร์ตเนี่ยก็ต้องมาเสียใจด้วยนะครับ มันไม่มาครับ มันจะได้แบบหน้าตาปกติแทน ซึ่งความแตกต่างกับเวอร์ชันเดิมอยู่ที่ช่องดักลมด้านล่างล้วนๆเลย โดยจะมีทั้งเสริมเส้นโครเมียมทั้งซ้ายและขวา พร้อมกับการเรียงเส้นของช่องดักลมใหม่ ส่วนด้านข้างนั้นล้อลอยปรับทุกลายครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 17 นิ้วและ 18 นิ้ว แต่ข้อดีก็คือว่าล้อ 18 นิ้วก็จะใช้ในรุ่นไฮบริดด้วย ซึ่งปกติแล้วถ้าใครอยากได้ล้อ 18 ก็จะต้องไปเล่นรุ่น 2.5G เท่านั้น แต่สำหรับล้อ 17 นั้นก็ไม่ได้หายไปสักทีเดียว ก็จะมาอยู่ในรุ่นเริ่มต้นอีกด้วย สำหรับไฟหน้านั้นก็มีความเท่าเทียมกันเกิดขึ้น เพราะว่าจากเดิมนั้นใครอยากได้ไฟหน้าแบบสวยๆหรูๆ รุ่นไฮบริดนั้นก็จะได้ไป แต่ต้องมี accent สีฟ้า แต่งวดนี้รุ่นธรรมดาก็ได้ไฟหน้าแบบนี้ด้วย จึงไม่จำเป็นต้องมีการ mark สีฟ้าเลยตัดทิ้ง ส่วนด้านท้ายนั้นไฟท้ายเรียงแบบเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าตัวโคมนั้นก็จะมีการเสริมสีแดงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ส่วนโลโก้ด้านหลังนั้นปกติแล้วจะมีคำว่า Camry และชื่อรุ่นย่อย 2.0G 2.5G และ Hybrid งวดนี้นะครับ 2.0G กับ 2.5G ก็ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามีการเปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยกันเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับสีตัวถังนั้นจากเดิมที่มีอยู่ 7 สี ก็จะเหลือแค่ 6 สีเท่านั้น และมีสีหนึ่งที่หายไปนั่นก็คือสีน้ำตาล Phantom Brown หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงตัดอะคือจะบอกว่า Camry นั้นมีสีน้ำตาลอยู่ 2 โทนในกันก็คือสีน้ำตาล Phantom Brown กับสีน้ำตาล Graphite Metallic แต่เนื่องจาก Graphite Metallic นั้นดูรุ่งกว่าก็เลยคิดว่า Phantom Brown ก็ไม่จำเป็นไหนๆก็สีน้ำตาลเหมือนกันก็ตัดไปเลย ส่วนสีเงินก็ถูกตัดออกด้วยเช่นกัน เพราะว่า Toyota หลังๆก็จะไม่ค่อยใช้สีเงินโทนนี้อีกต่อไปแล้ว โดยจะมีสีที่มาแทนคือสีเทา Metal Stream Metallic ซึ่งเป็นสีที่พบใน Toyota CHR และ Corolla Cross เชื่อว่าหลังจากนี้สี Metal Stream นั้นก็จะมาอยู่ใน Toyota หลายๆ รุ่นด้วยเช่นกัน ส่วนสีภายในนั้นก็มีอยู่แค่ 2 สีเช่นเคยครับ ก็คือสีดำยอดนิยม กับสีเบจที่อัปเกรดให้มันสว่างขึ้น แต่ใช่ว่าสีแบบนี้จะสามารถเลือกได้อย่างอิสระนะ เพราะว่าสีเบจจะเหลือแค่ 2 สีเท่านั้นก็คือ สีน้ำตาล Graphite Metallic กับสีดำ Burning Black Crystal ก็คือดำอมม่วงนั่นแหละ ใครหวังว่าอยากได้ภายในสีน้ำตาลแบบเวอร์ชันจีน ไม่ได้ ใครที่หวังว่าอยากได้ม่านรูดแบบจอแสดงผลขนาดใหญ่นั้น ไม่ได้ แต่ใครที่อยากได้แบบว่าฉันอยากได้จอลอยเหลือเกิน คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ส่วนตัวจอนะครับในรุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นรองท็อปจะมีขนาด 7 นิ้ว กับ 9 นิ้วในรุ่นท็อป และที่สำคัญรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาจอนั้นก็จะเหมือนกับ Corolla Altis แต่ทีนี้ใครที่หวังเครื่องเล่น CD บอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับ ตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่จอลอยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดทำให้มันเนียนกว่านี้ ตรงบริเวณช่องแอร์เก่าก็โอเคนะ แต่พอมันมีแบบนี้ปุ๊บมันรู้สึกว่า ปรับสักหน่อยก็ยังดี รวมถึงรองรับระบบ T-Connect มาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อป ปกติแล้ว T-Connect นี้ก็จะให้เฉพาะแค่รุ่นไฮบริดเท่านั้น ซึ่งก็เป็นข้อดีนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดบอกเลยว่าระบบปรับอากาศนั้นรุ่นรองท็อปจะไม่มี nanoe มาให้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่น่าจะแลกกับออปชันที่สำคัญกว่านั้นจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราฟังกันต่อไป พร้อมกับออปชันที่แบบไม่ใส่แล้วมันจะเสียศักดิ์ศรีนั่นก็คือ Smart Entry ฝั่งผู้โดยสาร ซึ่งออปชันตัวนี้คู่แข่งก็ให้มากันแทบจะทุกรุ่นทุก segment ตั้งแต่ Eco Car ยันรุ่นสูงสุด แต่ Toyota เพิ่งใส่มาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นั้นก็ให้มาถึง 3 รุ่นเลยทีเดียว เมื่อก่อนนี้จะให้แค่รุ่นท็อปเท่านั้น ที่สำคัญทั้ง 3 รุ่นนี้ระบบใหม่หมดเลย ไม่ได้แบบว่ารุ่นไฮบริดจะต้องแบบใหม่ แต่รุ่นเบนซินก็จะได้แบบเก่า ซึ่งก่อนหน้านี้คือลือแบบนี้สุดท้ายก็ไม่มีนะครับ ได้รุ่นใหม่กันทั่วหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับจักรยานและคนเดินถนนได้ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยรถดึงให้อยู่ในเลนกลาง ไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมได้ทุกย่านความเร็ว พอไหมไม่พอครับ เพราะว่าสามารถลดความเร็วในขณะเข้าโค้งได้อีกด้วย นี่นะครับเวอร์ชั่นใหม่ของใหม่ที่แท้ true ส่วนออปชันเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันที่มีข้อดีก็คือว่าสามารถเตือนและเบรกได้ด้วย จากเดิมที่มันเสียงเตือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ถ้าคนขับหัวดื้อแบบไม่หยุดใช่ไหมฉันหยุดเองได้เลย ระบบนี้เวอร์ชันญี่ปุ่นติดมาให้ในหลายรุ่นแล้ว แต่ประเทศไทยนั้นนี่คือรุ่นแรกขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในรุ่นท็อปนั้นก็จะได้ออปชันที่มันเหนือกว่าชาวบ้านเขานั่นก็คือกล้องมองภาพรอบทิศทางก็ต้องให้มาขนาด Accord ยังให้มาเลยโตโยต้าจะกักก็ไม่ได้ แต่ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินั้นโตโยต้าบอกว่าไหนใครลือว่าจะใส่มา ฉันไม่ใส่เลย ฉันใส่เซ็นเซอร์แบบอัจฉริยะแทน ก็พอฟังขึ้นเหมือนกันนะครับ ว่าไหมสำหรับรุ่นย่อย 2.0G นั้นก็จะอัปเกรดให้เป็น 2.5 Sport สิ่งที่อัปเกรดไปในทางดีขึ้นก็คือ 1. ล้อลอยจากขนาด 16 นิ้วมาเป็นขนาด 17 นิ้ว ดูใหญ่ขึ้นไปอีก 2. มาตรวัดนั้นจากเดิมที่เป็นจอแสดงผลขนาด 4.2 นิ้วที่ดูเล็ก อัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นเป็น 7 นิ้ว 3. ชุดเครื่องเสียง ถอดเครื่องเล่น CD ทิ้ง แล้วก็อัพจอให้มันใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto 4. ไฟหน้าไฟท้าย เมื่อก่อนนี้เครื่องยนต์เบนซินก็ได้ไฟหน้าแบบ LED เหมือนกัน แต่อาจจะดูลดเกรดลงสักหน่อย กับไฟท้ายที่ LED เฉพาะส่วนบนเท่านั้น สำหรับประเทศไทยนี้ข่าวดีก็คือว่าไฟหน้าแบบไฟท้ายตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ จะได้แบบไฮบริดก็คือดูหรูหราราคาแพงขึ้นมาทันทีเลย นี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าคนที่กำลังซื้อนั้นดีใจ แต่ใครที่ซื้อก่อนหน้านี้บอกเลยว่า what the จุดๆๆไปคิดเองนะครับ แต่อัปเดตทั้งหมดนี้ใช่ว่า Toyota จะใจป้ำแบบฉันยังไงก็ตามก็ต้องจัดเต็ม สิ่งที่สังเกตชัดเจนก็คือสครับเพจตรงประตูหลังนั้น ไม่มีมาให้นะครับ ให้มาเป็นพลาสติกสีดำแทน สุดท้ายเบาะนั่งผู้โดยสารนั้นก็ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้จะเหลือปรับได้แค่4ทิศทางเท่านั้น ปรับฝั่งคนขับนั้น ไม่มีระบบความจำมาให้อีกต่อไป ก็เสียใจด้วยนะครับ สำหรับ Toyota Camry นั้นก็มีข่าวดีที่ว่าทุกรุ่นจะมีเครื่อง Dynamic Force หมดเลย แต่หลายคนงงว่าเครื่องยนต์ 2.0 ก็เป็น Dynamic Force ด้วยใช่ไหมเปล่าเลยครับ เครื่องยนต์ 2.0 ก็ถูกตัดทิ้งออกไปเรียบร้อยแล้ว จนเหลือแค่เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรทั้งธรรมดาเบนซิน และเครื่องยนต์ไฮบริด โดยจะมีสเปคดังต่อไปนี้ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินกันก่อนครับ ที่มีขนาด 2.5 ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด 209 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิด 250 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Direct Shift ขับเคลื่อนล้อหน้า และเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าที่ 5,700 รอบต่อนาที แรงบิด 221 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาทีพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง 120 แรงม้า แรงบิด 202 นิวตันเมตร พอรวมกันปุ๊บ ก็ได้ 211 แรงม้า พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ eCVT มีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นสรุปก็คือเครื่องยนต์เดิมนั่นแหละครับ สำหรับราคาของ Toyota Camry นั้น หลายคนก็บอกว่าแล้วจะแพงกว่ารุ่นเดิมไหม ก็ดูราคานี้นะครับ นี่คือราคาเก่าของ Camry พอปรับราคาก็จะเป็นประมาณนี้ แน่นอนนะครับว่าใครที่อยากได้ Toyota Camry นั้นก็ไปดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ